โอเค สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับการแกะกล่องสินค้านะครับ จากชุด นี่ D S S ศูนย์ สี่ อืม ไม่ใช่ <laughs> D S S ศูนย์ สาม ต่างหากเรา โอ้โห หลงไปไกลเลย อ่า ก็คือชุดที่หลายๆคนรอคอยนะครับ กับชุด Strike Deck Set Chrono Jet Dragon นั่นเองนะครับ ว้าว รอบนี้กล่องสวยมาก สวยแบบโคตรสวย สวยมาก สวย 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 สวยมาก นะครับ <coughs> คนละเรื่องกับ Storage ไอตัว ดี ที ดี อันเก่านะที่เป็นสามไอสามสีอ่ะ เออโหดีกว่าเยอะนะฮะ เออ ถือว่าที่ feedback ไปค่อนข้างจะมีผลนะครับ เออ ที่ feedback ตอบแบบสอบถามมันไปก็มีผลนี่ ผมไปดูว้านี่ยังไม่แกะพลาสติกนะเลยแกะเลยเลยแกะเลย เรียวๆเลยคลิปนี้ เพราะว่าผมมีเวลาน้อยนะครับ มาแกะให้ดูสดๆเลย ชึบ นี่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 โอ้โหแกะพลาสติกก่อน ผมบอกเลยว่า เห็นข้างนอกก็สวยนะนี่ ของแท้นะมอกคิดเห็นคิดนะครับ เออ วางจำหน่าย เออ เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ ผมจำวันที่ไม่ได้ ประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ อ่า ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ พฤศจิกายนเนาะ นี่ เป็นพลาสติกแบบมันๆนะครับ ธรรมดาเนาะ เออ ธรรมดา อ่า ปึ๊บ แล้วก็นี่ ตรงนี้ นี่ ตรงที่มันเป็นเกียร์โคนิเคิลอ่ะ เออ มันเป็นแบบฟอยล์ด้วย สวยนะ เออ ดูดีเลย นี่เป็นข้างหลังนะครับ อ่า แวนการ์ดไทยนะ เฮ้ย สวยนะ นี่ ตรงนี้ก็ Dark State นะครับ เนี่ย มันจะมีความแบบ อันเนี้ยมันจะเป็นกระดาษแบบมันธรรมดาใช่ไหม ตรงเนี้ยมันจะดูเป็นแบบ เป็นคล้ายๆฟอยล์อ่ะ เออ เนี่ย เนี่ย ตรงที่เป็นตัวอักษรเป็นอะไรเงี้ย เออ ผมก็ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะ <laughs> นี่ ตรงนี้ก็นี่ ตรงนี้ดูดีเลยนะ คล้ายๆของญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่า ผมมีของเมสยาอยู่ เดี๋ยวผมเอาของญี่ปุ่นให้ดูแล้วกันเนาะ ผมมีของเมสยามาเทียบแล้วกันนะครับ นี่ ของเมสยา นี่ ตรงนี้ของไทย ของไทยเขาฟอยล์นะ ถ้าเป็นเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ย เนี่ย ตรง ตรงเนี้ย ตรงที่เป็นตัวขอบเส้นน้ำเงินแบบตัวของนักสเตทเนี่ย มันจะเป็นแบบฟอยล์นะครับ แต่ของญี่ปุ่นไม่มีนะครับ เออ นี่ นี่ของญี่ปุ่นนะ นี่ของกล่องเมสยานะครับ อันนี้ไม่มีนะ นี่ข้างหลังนะ เออ คล้ายๆกันเลย แค่เปลี่ยนโลโก้เป็นของไทยนะ แล้วก็มีเป็นเส้นฟอยล์ด้วย เออ ดูดีนะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ รอบนี้ถือว่าชื่นชม กล่องสวยนะครับ สวย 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 นี่ ตรงนี้ก็ฟอยล์เหมือนกันเนี่ย ตรงที่เป็นรูปสัญลักษณ์แวนการ์ดเนี่ย เห็นนี่ อ๋อใช้ได้ใช้ได้สวย นะเปิดดีกว่าปึ๊บ ว้าเปิดออกมานะครับ อุ้ยมีกล่องมี deck นะ ว้าวอุ้ยดูดีดูดีนี่ดูดีนะครับดูดีเลย ชึบ กล่องนี่ อุ้ยกล่องใหญ่กล่องดูใหญ่นะ อันนี้ผมมีกล่องของญี่ปุ่นอยู่นะครับ <laughs> มีของญี่ปุ่นเยอะไว้ กล่องก็ขนาดใกล้เคียงกันเลยอุ้ยเออ กล่องขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับของญี่ปุ่นนะ เออใกล้เคียงกันเลยอันนี้ก็มาจากชุด ดี เอส เอส เหมือนกันนะแต่เป็นของจากอนาคตไอต่อจากโคโนเจ็ตนั่นแหละ อ่าอุ้ยกล่องอุ้ยกล่องเท่ากันเลยแล้วเนี่ยใช่ไหม ใช่ใช่ใช่กล่องก็เท่ากันเลยแล้วสวยด้วย เฮ้ยกล่องสวยนะนี่ เกียร์โคนิเคิลนะนี่สไตล์เด็กเซตนะครับ เกียร์โคนิเคิลแล้วหน้ากล่องก็เป็นโคโนเจ็ตอันนี้ ผมน่าจะปรับสีของแสงไว้มันก็เลยจะ ดูน้ำเงินแป๋นไปหน่อยนะ เดี๋ยวมันปรับไงวะ อ่าต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะพอดีผมปรับแสงไว้แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ตัว มันไม่ได้ออกน้ำเงินจี๊ดขนาดนี้นะน่าจะเป็นเพราะแสงด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าสวยสวยสวย แล้วก็ deck แล้วก็อ่ะนี่หมดแล้วมี storage นะมี deck มาให้มีที่คั่นนะครับแล้วก็ตัวกล่องใส่การ์ดอ่ะ นี่เก็บไว้ก่อน ชึบ อ่ะ deck นะครับนี่โอ้ห่อมาอย่างดีเลยห่อแบบคล้ายๆญี่ปุ่นเลยดูพรีเมียมมาก อ่าปรับมุมกล้องปรับไฟอะไรใหม่แล้วอันนี้ใช้แฟลชจากมือถือนะครับนี่ โอ้ การ์ดค่อนข้างคล้ายญี่ปุ่นอยู่นะถือว่าเริ่มมีความพรีเมียมขึ้นมานะครับ เอ่อแกะไงวะ <laughs> แกะก่อนแกะก่อน เออโอ้แพ็คแน่นจัด แน่นหนามากอันนี้ก็ถือว่าชื่นชมนะแพ็คได้แน่นหนานะครับกลัวผมจะทำการ์ดพังเลยแหละ เออกรรไกรจ่าอย่าเพิ่งทรยศกันนะ ชึบตัดเลย ชึบโอ้แพ็คแน่นหนามากนะครับยอมรับเลย คืออ่ะ พอซองพลาสติกออกไปก็จะเป็นตัวที่แบบรัดการ์ดแบบปกติเนาะแต่ก็จะดูดีขึ้นหน่อยนะครับ เราเอาออกไปมาดูกันดีกว่าว่าการ์ดแต่ละใบจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ใบแรกก็แน่นอนว่าเป็นโครโนเจ็ทดราก้อนนะครับซึ่งเป็นใบเดียวกับตัวของภาค G นะสามารถใช้ตัวของภาค G มาใส่แทนได้นะครับ เพราะว่าไทยก็ไม่ได้มีห้ามนะญี่ปุ่นเขาก็อนุญาตให้ใช้ด้วยก็ใช้ได้นะครับ ตัวภาค G ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูฮะมันอยู่อีกกล่องหนึ่งแต่ผมยังหยิบไม่ดูไม่ได้เนาะ มีแบบธรรมดาให้ด้วยนะครับ อ่านี่ประมาณนี้แล้วกันน่าจะเห็นกันชัดอ่านี่เป็น ride line เกรดสองนะครับ Smoke Gear Dragon เนาะนี่ ride line เกรดหนึ่งนะครับ Maser Gear Dragon อ่าแล้วก็ unit ขวัญใจหลายๆคนนะโครโนดรันนะครับ อันนี้ Steam Fighter บาริฟ มีฟอยให้หนึ่งใบเนาะแล้วก็ไม่ฟอยให้อีกสามใบแล้วมั้ง ใช่ไม่ฟอยให้อีกสามใบ Upstream Dragon นะ แบบฟอยหนึ่งใบนะ อันนี้ใครไม่รู้นะครับ <laughs> ใครไม่รู้ อิวกันเดีย อุ้ยนี่ พี จี น่ารักไหมน้องน่ารักนะ อาริมนะครับ Steam Maiden อาริม ถือว่าโอ้ดูพรีเมียมอยู่สำหรับราคาประมาณหกร้อยนะกล่องละประมาณหกร้อยนะครับ อันนี้ Steam Blade Dragon นะครับอ่าเป็นตัวไปทิ้ง stride นะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนเรื่องการ stride ในภาค D นะสำหรับใครที่มาที่หลังนะครับแล้วอยากรู้ว่าการ stride นี่มันคืออะไรมีกฎที่ต้องรู้อะไรยังไงบ้างเนาะ อันนี้กวางเรนเดียนะครับ <laughs> กวางเรนเดีย ชื่ออะไรไม่รู้แต่โคตรยาวเลยเกียร์เซโร่แห่งแรงแม่เหล็กสอดประสานชื่อยาวเกิน อ่าส่วนใหญ่ให้อย่างละสี่เนาะมีแค่ลายๆเท่านั้นแหละที่ให้อย่างละใบนะ Steam Scala จีจี้ของของดีนะตัวนี้ตัวเก่งเลย อุ้ย เฮ้ย ให้ over trigger แบบฟอย เอส พี เลยเหรอเฮ้ย ของญี่ปุ่นให้แบบธรรมดานะผมจำได้อยู่ตอนผมซื้อเมสยามาเออเขาให้แบบธรรมดานะของญี่ปุ่นอ่ะแต่ของไทยนี่ใจปั้มจัดให้ เอส พี over trigger มาเลยอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง คีเฮ้ยคีก็ฟอยเหรอ อ๋อคีให้ฟอยใบหนึ่งเฮ้ยไอ้อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว อันนี้เฟี้ยวญี่ปุ่นผมจำไม่ได้ว่า trigger เขาฟอยใช่ไหมนะ แต่ที่คุ้นคือไม่ฟอยเลยนะ trigger ที่เขาให้อะมีจะมีแค่ตัว deck หลักอะที่ให้ฟอยอย่างละใบ เออโห ไทยใจปั้มนะเนี่ยเออ front นะครับถึงเขาจะไม่ได้ให้ trigger text มาด้วยก็เถอะเพราะว่ามันก็ตามการ์ดในชุดเลยเนาะอู้ฮิว ว้าว ใครซื้อแบบฟอยอย่างละสีนี่น่าจะแบบแสบตา deck แสบตามากนะครับ อุ้ยโอ้โหมาละเกรดสี่นะครับอ่า โครโนดราก้อน Next Stage นะครับโอ้โห เอาเรื่อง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 เฮ้ย ดูดีใช้ได้เลย ว้าวอุ้ยคาดหวังในชุดเมสยาได้นะเนี่ย อ่ามีแบบฟอย full art ให้ใบหนึ่งแล้วก็แบบธรรมดาให้อีกสามใบปะ ใช่นะครับ โอ้โห ไอ้เมื่อกี้ว่าสวยแล้วไหมผมชอบไอ้ใบนี้กว่านะครับเฟดไรเดอร์ดราก้อนนะครับ โอ้โหผมชอบใบนี้มากกว่าอีกอะ ผมชอบ art มันอะไม่รู้ทำไมอะแต่ผมชอบอะ <laughs> เฟี้ยวดีว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง รอบนี้แวนไทยทำค่อนข้างดูดีเลยนะครับ นี่ยอมรับเลย แล้วก็ใบสุดท้ายปุ๊บ นี่ โคโนเจ็ตดราก้อนแบบเป็น crest นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ อธิบายเรื่อง crest เรื่องอะไร แล้วก็ระบบการ stride ให้ฟังอีกทีหนึ่งในคลิป เอ่อ คลิปถัดไปแหละ เป็นอธิบายเรื่องการ stride เนาะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นภาค D นะครับ แล้วสงสัยว่ามันคืออะไรยังไงนะ อ่า นี่ก็เป็นการ์ด crest นะครับ โอ้ ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่มันจะมีความเป็น spot spot ได้เป็นเส้นๆนะเออ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อ่ะ อ่า แล้วก็แบบสอบถามครับผมสำหรับการ์ดชุด วี จี D-SS03 เนาะ ก็ เข้าไปกรอกแบบสอบถามกันได้ผ่าน คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับ อ่า ว้าว ถือว่าดูดีมากเลยนะครับสำหรับตัวของ การ์ดชุด D-SS03 นี้นะครับ อุ้ยทำสวย ทำสวย ทำสวย ทำดีเลยนะครับ อันนี้ต้องขอขึ้นชื่นชมแวนไทยนะว่าทำดีจริง อันนี้ดีจริงๆนะครับ อ่า ดีมาก ดีมาก นี่แบบ ชื่นชมจริงๆนะ ผมให้ trigger foil ด้วย ใครซื้อสี่กล่องนี่ฟินตาน้ำตาแตกอะ่ะ เออ ผมซื้อเมสยาไปสี่กล่องอ่ะ ผมได้ <laughs> ผมได้ over trigger เอส พี สี่ใบเลย โอ้โห เยอะจัด เออ โอ้ พี จี นี่ Cosmo Reed Cosmo Reed อืม ผมตั้งตารอชุด D-SS03 เลยนะครับ เพราะว่าผมนี่ซิม ลิงโจ๊กเกอร์อยู่แล้วเนาะเอออันนี้เป็นเกียร์โคนิเคิลนะครับ เป็น clan แรกแล้วก็น่าจะ deck แรกเลยมั้งที่ผมเล่นนะครับ ของภาค Overdress ไม่ใช่ภาค Overdress ของแวนการ์ดเลยนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของการ์ดจากชุด D S S03 นะครับ บอกเลยว่าของดีของเด็ด อ่า ถ้าใครแบบมีโอกาสผมก็อยากว่า ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยความลับผมครับ ความลับ นี่นี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม มันจะมีความแบบ เป็นสาก เป็นแบบ เป็นรอยสากสากนูนๆด้วยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยนี่ หรือมันเป็นรอยกล่องก็ไม่รู้ แต่ผมตื่นเต้นไปหมดเลยว่ะตอนนี้เออ เพราะว่ามันทำมาโอเคนะ storage ก็ทำมาดูดีอยู่นะครับ มาประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ ไม่ยาวมากเพราะว่าการมันมีแค่นี้แหละ ถ้าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำเป็นตัวของคลิปไฟมาให้ด้วยก็ รอติดตามกันได้นะครับผม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับช่องของเราได้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันได้เนาะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ที่หน้า ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า